สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์ของเรานะ มีรถไถเข้ามาใหม่1คันนะคะ เป็นรถไถคูโบต้า L3408 นะคะ ก็คือ 34 แรงม้านะคะ สภาพสวยๆเลย ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เราจะมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะคะ คูโบต้า L3408 นะคะ รถคันนี้จดทะเบียนปี 50 นะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมรอยเยิ้มเลยนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ท่านใดที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 0910062972 นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,588 ชั่วโมงนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นผานพรวนนะคะ สวยๆเลย ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0910062972 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ สวยๆเลย ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ 195,000 บาทนะคะ 195,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นก็คือใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะ เราจะมาดูด้านหลังกันนะ สวยๆเลย ไม่มีรอยรื้อเลยนะคะ คูโบต้า L3408 นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0910062972 นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ คูโบต้า L3408 34 แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิดีโอการทำงานของตัวรถกันนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ 0910062972 นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ มีรถหลายรุ่นนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ